สวัสดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์อีกแล้วครับกับช่อง พญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับนะเมื่อวานนี้อาจารย์ก็ มาบอกแนวทางเลขนะครับแต่ก็เมื่อวานนี้แนวทางอย่างที่บอกนะฮะอาจารย์คำนวณไปนะครับมันก็เข้ามันมันมาอยู่นะครับแต่อาจารย์คำนวณที่แบบว่าตัวเด่นเนี่ยที่ดึงเข้ามาให้รูดเนี่ยดึงผิดตัวแค่นั้นเองนะครับแต่ตัวเพราะว่าเมื่อวานนี้มันเด่นมาเด่นมาตัวเด่นที่อาจารย์คำนวณได้มันมีเด่นเจ็ดเด่นหนึ่งเด่นสามแล้วก็ตัวเด่นเนี่ยมันเท่ากันหมดเลยแต่อาจารย์พยายามดึงตามสถิติตามสถิติก็หนึ่งกับเจ็ดมันมาก็เลยดึงหนึ่งกับเจ็ดมาแต่ตัวสามไม่ได้ดึงเอาเป็นตัววิ่งแต่สามมันเข้ามาทั้งสามฮานอยเลยนะครับแต่ตัวที่สลัดออกมาตัวเด่นในห้าหลักก็คือมีสามเก้าอยู่ก็เลยเข้าสามเก้าอยู่นะครับเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเนาะเดี๋ยวดูเป็นแนวทางนะครับดูเป็นแนวทางเพื่อประกอบในการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือเป็นแนวทางในการที่เราจะเอามาเป็นตัวคำนวณเลขของเรานะครับนะอาจารย์จะคำนวณตัวเลขวันนี้นะครับนะ วันนี้วันอังคาร วันอังคารนะครับเดี๋ยวไม่เป็นเสียเวลาตัวเด่นไปเลยนะครับวันนี้วันอังคารนะครับมีสามฮานอยเหมือนเดิมนะครับมีสามฮานอยหรือใครจะเล่นสองฮานอยเพราะว่าอาจารย์พยายามคำนวณออกมาให้มันสองฮานอยก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอยอ่าเวียดนามปกตินะครับนะก็ลองเอาเป็นแนวทางดูนะครับวันนี้ตัวเด่นในวันนี้นะครับตัวเด่นในวันนี้มีไม่มากตัวนะครับตัวเด่นนะตัวเด่นมีห้า มีเด่นห้า มีเด่นแปด นะครับแล้วก็มีเด่นห้าเด่นแปดนะแล้วก็เด่น อีกตัวหนึ่งก็คือเด่นเก้านะครับแต่ที่ตามมาเนี่ยครับก็คือหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยนะหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยเนี่ยเลขหกมันมาทุกวันเลย นะเลขหกมันมาทุกวันเลยนะครับหกนี่มาเกือบทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าอยู่หลักร้อยหรือหลักหน่วยเนี่ยไล่มาแล้วก็หกสี่นี่สี่หกเนี่ยมันออกมาสองวันติดเลยนะเมื่อวานนี้มันยังมีหกสามมาอีกอย่างเงี้ยครับนะเพราะฉะนั้นตัวหลักหกเนี่ยมันติดมาทุกวันนะไม่รู้ว่าวันนี้มันจะมาอีกไหมหลักหกนะครับแต่ตัวตามหลักสูตรหรือตามคำนวณที่อาจารย์ตามคำนวณที่มันเข้าบ่อยๆที่เมื่อวานนี้มันเป็นที่อาจารย์บอกมาเป็นงวดที่สิบไงมันก็เพี้ยนๆหน่อยนะวันนี้ก็ พยายามจะคำนวณให้มันเข้าแล้วก็ให้มันได้โชคมากที่สุดนะครับเนาะอืมเดี๋ยวลองตัวสูตรคำนวณที่อาจารย์คำนวณตามเลขดวงชะตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือวันนี้เด่นนะครับเด่นก็คือเด่นห้า เด่นห้าเด่นห้าก็คือใครชอบรูดก็รูดห้าได้เลยนะครับอาจารย์แนะนำมารูดห้ารูดห้าก็คือห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับอันนี้คือรูดตัวเด่นตัวเด่นหลักห้าที่ที่แนะนำรูดนะครับตัวเด่นหลักห้าที่แนะนำรูดก็คือ นะเด่นรูดไปเลยถ้าใครชอบรูดก็รูดห้านะครับแต่ถ้าใครชอบวิ่งก็วิ่งห้านะครับวิ่งแปดวิ่งเก้า นะครับแต่ตัวเด่นเด่นที่สุดในวันนี้เด่นที่สุดในวันนี้สำหรับเอาหลักห้าก่อนนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์หลักห้ามันมาสูงหลักห้าตัวเด่นในวันนี้มีนะครับมี ห้า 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 หก ห้า นะครับแล้วก็ อ่าห้ามีมีมีห้าห้า มีห้าหกมีห้าแปดห้าเก้านะครับอันนี้คือเด่นหลักห้านะครับเด่นหลักห้านะแต่ถ้าเด่นรวมเด่นรวมในวันนี้สำหรับฮานอยเด่นรวมในวันนี้นะครับเด่นรวมในวันนี้มี นะเด่นรวมในวันนี้มีแปดเก้า แปดห้าแปดหก นะครับนะห้าศูนย์ นะครับเจ็ดเก้า นะครับแล้วก็อีกตัวนะครับอีกตัวที่ที่มาเด่นแล้วก็มาเด่นไม่แพ้กันวันนี้นะครับก็คือเอ่ออีกตัวหนึ่งก็คือ เจ็ด สี่นะครับตัวเจ็ดสี่นะเพราะฉะนั้นตัวเด่นเดี๋ยวเด่นรวมก่อนเด่นรวมเด่นเด่นถ้าใครชอบรูดก็คือรูดห้าแต่ถ้าเด่นรวมในวันนี้เดี๋ยวเด่นรวมห้าตัวก็คือมีนะครับมีห้าแปดมีห้าเก้ามีหกแปดนะครับแล้วก็อีกตัวเด่นตัวหนึ่งก็คือเจ็ดสี่นะครับแล้วก็ห้าศูนย์นะครับ แต่วันนี้ห้ามาเด่นจริงๆนะครับแต่ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านะครับแต่แต่ตามตัวที่อาจารย์เคยคำนวณแล้วมันเข้าบ่อยๆก็คือตัวห้ามาเด่นนะครับตัวห้ามาเด่นห้าอาจจะมาทั้งสองฮานอยเลยก็ได้นะครับก็ลองลองเอาพิจารณาดูนะครับเด่นสามตัวเด่นสามตัวในวันนี้นะครับเด่นสามตัวในวันนี้มี เด่นสามตัวในวันนี้มี สอง ห้าห้า สองห้าห้า ห้าห้าเก้า ศูนย์ ห้า แปด แล้วก็ เก้า แปดห้า เก้าแปดห้า อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ อ่าอีกตัวหนึ่งก็คือ ไม่แน่ใจนะครับแต่แต่เปอร์เซ็นต์ที่จะมาก็ถือว่าสูงนะครับก็คือ ห้า เจ็ดเก้า นะครับไอตัวนี้นะครับตัวเด่นสองตัว ตัวเด่นสองตัวคือ ตัวเด่นสองตัวที่เด่นสุดในวันนี้คือนะครับ ห้าแปด นะครับมีตัวเด่นตัวเด่นถ้าเด่นโดดๆคือห้าแปดนะครับห้าแปดห้าเก้าเนี่ยตัวเด่นสุดเด่นสามตัวคือห้าห้าเก้าหรือ ห้า อ่าห้า แป ด ห้าห้าเก้ากับห้าแปดห้า อ่าตัวนี้นะครับตัวเด่นเด่นนะครับก็ลองลองตัดเอาเป็นห้าห้า ห้าแปด ห้าเก้าอย่างนี้ก็ได้ครับถ้าใครชอบชอบชอบเล่นแบบโดดๆเนาะหลักห้านะครับแต่ตัวที่เป็นตัวกันและตัว ประกอบนอกก็คือแปดหกกับแปดหกกับเจ็ดเก้านะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะมาสูงนะครับแต่วันนี้อาจารย์คิดว่าหลักหกเนี่ยมันมามันมามันมาอาทิตย์กว่าครับมันที่มันมาทุกวันนะมันเข้ามาทุกวันอาทิตย์กว่าวันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมาไหมนะครับก็อาจารย์แต่แต่ตามแต่ตามเลขคำนวณวันนี้หกมันหมดนะอาจารย์ก็มันแต่มันมันมาเด่นห้านะฮะมาเด่นห้า นะแล้วก็เมื่อเช้าก็ อาจารย์ก็ เข้าไป เข้าไป ตื่นเช้ามาเข้าห้องน้ำแล้วทีนี้มันมันมันมี กินเข้าไปก็ไปตอดกำลังจะอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มีเหรียญน่ะ เหรียญบาทนะฮะเหรียญหนึ่งบาทนะมันตกหล่นมา ก็เลยไปดูพศสศมันเป็นพศสองห้าห้าเก้านะอ่าแต่ไม่รู้มันมาจากไหนไงเหรียญหรือว่ามันจะติดตัวอาจารย์ไปหรือมาจากไหนมันก็หล่นลงนะอ่า ก็มี เลขเลขเลขมันสองห้าห้าเก้าอาจารย์ก็เลย เด่นห้าเก้านะห้าเก้าแล้วก็ หรือจะเป็นหนึ่งห้าเก้าก็ได้นะหนึ่งห้าเก้าก็ได้ลดแต้มขึ้นแต้มนะอ่าแต่เด่นเด่นถ้ามาศูนย์ก็คือถ้ามาศูนย์ก็คือศูนย์ห้าถ้าใครชอบหลักแปดก็เล่นเล่นหลักห้าห้าแปดห้าเก้าอะไรอย่างนี้ครับหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าแปดก็ได้เนาะก็ไม่มากตัวนะครับก็ลองเอาเป็นแนวทางดูครับวันนี้นะครับลูดห้าเด่นห้า ตัวเด่นเน้นห้าแปดห้าเก้า นะครับตัวเด่นหลักห้าคือห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ตัวเด่นรวมในวันนี้คือห้าตัว มีห้าแปด ห้าเก้า แปดหก ห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้า นะครับตัวเด่นฮานอยวันนี้นะก็ลองเอาเป็นแนวทางดูครับวันนี้ร่ำรวยร่ำรวยกันครับ